สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับบ้านไร่พากิน channel เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะทุกคน วันนี้เรามาด้วยเมนูแกงหอยขมนะคะ ซื้อเข้ามาค่ะ ไม่ได้ทำเองนะคะ คือหอยขมเป็นลูกเล็กๆเองนะคะ ไม่ใช่ลูกใหญ่ แล้วก็มีอาวุธมาด้วยเผื่อเราจุบไม่ออก แล้วเราก็มีเนื้อแดดเดียว แล้วก็น้ำพริกผงน้ำพริกอะไรนะคะน้ำพริกไอ้พริกป่น ขออนุญาตทานแต่หอยนะคะ ไม่ชอบซดน้ำจะแกงหอย เราไปลองกันเลยนะคะทุกคนว่ามันจะอร่อยไหม เดี๋ยวคำแรกกินนี้ก่อนอยากเปลี่ยนเมนูแบบแปลกๆขออนุญาตจุ๊บหอยนะคะเพื่อนๆ เรามาลองดูว่าเราจะจุ๊บออกไหมไม่ผ่านนะคะเพื่อนๆ ขออนุญาตใช้ไม้นะคะ จุ๊บไม่ผ่านเลยก็หอยมันตัวเล็กอะเพื่อนๆ มันผอมอะอันนี้ออกแต่ไม่รู้ว่าได้แล้วต้องใช้แรงเยอะๆนี่เอาใหม่นะคะทุกคน <laughs> ขอโทษนะคะทุกคนไม่ออกแล้วจะผ่านไหมเนี่ยจะอิ่มลมก่อนเราไม่ท้อเอาใหม่ถ้าไม่ผ่านก็จะไม่กินอีกละได้เราต้องเอาน้ำออกให้หมดก่อนสะบัดน้ำออกให้หมดก่อน ซื้อเข้ามานะคะเนี่ยไม่ได้ทำเอง สั่งออนไลน์ มีหอยนาด้วย หอยนางใส่จุ๊บไม่ได้ จุ๊บได้เท่าที่จุ๊บนะคะเพื่อนๆ เพิ่งเคยกินหอยจุ๊บเกาหลี อิ่มลม เขาให้สะบัดสะบัด สะบัดน้ำออก ข้าวก็อะไรไม่รู้ ไม่ผ่านเพื่อนๆ กินยาก ทำไมจะไม่ออกอ่ะ จะไม่ออกเราก็มีตัวช่วย ตัวเล็กยุบออก ลูกมันเยอะ บ้านเลยไม่กินลูก กินของแปลก วันหลังก็ทานเส้น ไม่ผ่าน โอ้ย มันผอมอ่ะ หอยมันผอมเพื่อนๆ มันผอมหรือบ้านไร่ทำไม่เป็นวะ ไม่ออกสักกระตัวเลย ลองใหม่ ตัวนี้ออก 10,000ก็ได้ไม่กี่ลูกนะคะเพื่อนๆ ถุงละหมื่น 200 กว่าบาท ถ้วยเนี้ย200 กว่าบาท ไม่สั่งอีกแล้ว ไม่ผ่าน ถ้าจิ้มกับส้มตำอร่อย เขาทำไม่อร่อยแล้ว เหนื่อย กินยาก เหนื่อยมากเพื่อนๆ หากินหมูกินไก่ที่มันกินง่ายๆดีกว่า ครั้งแรกเลยเนี่ย ลมหน่อย เหนื่อยจุ๊บ โอ๊ย อันนี้ใหญ่ไปเลยเลยเพื่อนๆ อันนี้ลูกใหญ่ไปเลยเลย กระเด็นใส่ตาไหม ลูกอะ หอยทำร้ายฉันอะ กินยากเพื่อนๆ วิดีโอนี้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ กินยากมาก เราก็อยากจุ๊บอีก ยิ่งจุ๊บยิ่งมัน ขายหน้าขายตามากเลย หมดแล้วเพื่อนๆ หมดแล้วค่ะ อร่อย 200 หอยได้แค่นี้ อิ่มลม เวลาหมดแล้วจ้า เพื่อนๆคะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์บ้านไร่ด้วยนะคะทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ เวลาหมดแล้วขอตัวไปทานทอดหมูก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ